อะไรที่ทำให้วันนี้เราเป็นหมอได้ครับ
เราไม่ได้อยากเป็นหมอ
อ้าว
ใน3 ชั่วโมงต้องตรวจทั้งสิ้น120คนแบบเนี้ยแต่คือคนภายนอกจะไม่เข้าใจบอกว่าคุณทุกคนก็จะพูดว่าอุดมการณ์ทั้งหมด
อืมอืม อ่า
จรรยาบรรณทั้งหมดอยากจะให้มันเปลี่ยนจริงๆแต่ว่ามันเปลี่ยนไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนได้ไหม
จริงๆวิชาชีพแพทย์ที่ดูเรียน6ปีเรียนยากเรียนเย็นใช้ทุนกันเนี่ยจริงๆสตาร์ทอะน้อยกว่าชาวบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาที่รายการโหนกระแสเหมือนเดิมอ๋อไม่ใช่ไม่เห็นเราคุยกันเรื่องที่มันดู ค่อนข้างเป็นเรื่องที่มีโอกาสเกิดดราม่าได้เหมือนกันนะเพราะเรากำลังพูดเรื่องเงินเงินทองทองเนาะ
มีโอกาสได้ออกในอนาคต
คิดไปเองหรือเปล่า
ใช่ไหม
ออกโหนกระแสในอนาคต
มันเป็นเรื่องเงินทองทองที่
เออ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรทำไมวิชาชีพแพทย์เนี่ยเขาไม่ค่อยอยากให้พูดเรื่องเงินกันวันนี้เราไม่สนใจดราม่านะครับเราจะถามทุกซอกทุกมุมทุกรู
อ่า จนกว่าจะได้ออกโหนกระแสเราถึงจะหยุด
เริ่มต้นดีกว่าของการมาเป็นหมอคืออะไรครับตั้งแต่เด็กน้อยเลยเรามีความฝันแบบนี้เพราะว่าต้องบอกวิชาชีพหมอเป็นวิชาชีพที่
อืม
พ่อแม่ช่องยัดใส่หัวลูกๆตั้งแต่เด็กเนาะยิ่งเจนเรายิ่งใช่กันหมดเนาะแล้วนาทำได้ใน3คนนี้
เออ เออ
อะไรที่ทำให้วันนี้เราเป็นหมอได้ครับ
ก็เรียนเก่ง
ผมแค่ตอนแรก
เอ้ยชอบอ่ะ
ผมแค่คิดว่าอาชีพทันตแพทย์น่าหมั่นไส้ผมว่า
เอาไม่เอาพูดเล่นพูดเล่น
ไม่ใช่หมอก็น่าหมั่นไส้เหมือนกันแหละ
เอาพูดเล่น จริงๆไม่ได้อยากเป็น
อ๋อ
คือเอางี้ไม่ได้อยากเป็นมากนักอ่ะคือเป็นสไตล์เด็กไทยทั่วไปก็คือไม่ได้อยากจะเป็นอะไรมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเราไม่ได้รู้จักโลกมากนักอ่ะ จริงๆอ่า
ย้อนกลับไปเป็นตอนมัธยมเนี่ยธนาอยากเป็นคุณหมอไหมตอนนั้น
อยากเป็นวิทยาศาสตร์
อ๋อ
เพราะว่า เพราะว่าเป็นเด็กชีวะ
อ่า
มาก่อน แล้วเราเห็นโลกแค่นั้น
อ่า
จริงๆแค่นั้นคือแค่นั้นเลย
อ่าอ่า
เออเราก็อยากเป็นแต่ว่าก็ตามสไตล์อ่ะพอเด็กไทยเราเก่งหน่อยที่บ้านก็ต้องหมอวิศวะอะไรบาบาถูก
ที่บ้านคาดหวังไหมครับหมายถึงว่า
เออเอาตรงๆก็คาดหวัง
แค่หวังว่าอยากให้เป็นหมอถูกไหมฮะ
ก็คาดหวัง ก็ ตามสไตล์อ่ะตามสไตล์
ณวันนั้นเนี่ยคิดว่าอะไรตัดสินใจยากไหมครับว่าระหว่างที่เราเองเนี่ยเหมือนเราเป็นเบสวิทยาศาสตร์มาตลอดเนาะชอบวิทยาศาสตร์มากแล้วเราต้องมา
อืม
entrance เรียกว่า entrance ก็ไม่ได้เนาะ <laughs> มาเรียนมหาลัยเป็นคณะแพทย์เนี่ยคิดว่าตอนนั้นเราเลือกยากไหมฮะ
เออ ก็ เอาตอบนะตอนวันนั้นกับวันนี้ก่อน
ณตอนวันนั้น
พอตอบมาถ้ามาตอบวันนี้มันก็โอเคมันไม่ได้ผิดหวังมากแล้วแต่วันนั้นนี่เราผิดหวังนะเพราะว่าเรายัง
อ่า โอ้อันนี้เป็น insight นะ
เราไม่ได้อยากเป็นหมอ
อ้า
เราอยากเรียนวิทยาศาสตร์อยากเอาทุนไปเรียนต่างประเทศกลับมาเป็นอาจารย์วิทยาศาสตร์หรือเปล่าปะ
ว อ่า อ้าว
นี่คือวันนั้นเราผิดหวังนะ
ไม่เคยต้องบอกก่อนนะรู้จักคณามา16ปีนะครับอันนี้คือเราไม่รู้มาก่อนนะครับเป็นประเด็นที่
เออไม่เคยรู้ไม่เคยรู้
insight มาก
เออ
แล้วก็แต่มาวันนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าโอเคละใช่ไหมครับ
มันก็อยู่ได้มันก็
โอเคละ
มัน match กับสิ่งที่เราอยากเป็นกับวิชาชีพได้จริงๆวันนี้ก็ยังเป็นครูอยู่ดี
อืม อืม
อ่า
วันนี้ก็ยังเป็นครูอยู่ดี
เพิ่มอีกนิดนึงตอนนี้ก็คือธนาเป็นอาจารย์เนาะ
อยู่ที่จุฬา
แพทยศาสตร์จุฬานะครับธนาเป็นตัวแทนของคนที่แปลกนะเป็นคนที่ไม่ได้แปลกแบบนั้นหมายถึงว่าเป็นคนที่พ่อแม่คาดหวังอยากให้เรียนหมอตัวเองก็ได้เรียนหมอ
เออ แปลกกว่านั้นแหละแปลกกว่านั้นแหละ เออ เออ
เออ
แต่เพิ่งมารู้ insight ว่าเฮ้ยณวันนั้นเราไม่ได้อยากนะเว้ย
อ่าอ่า
ใช่ป่ะเราก็ต้องไปเรียน6ปีคำถามคือไอ้6ปีนะเนี่ยมัน
อืม
enjoy ไหม
มันมี value เอางี้ก่อนก็ ก็ enjoy นะแต่ว่ามันจะเพิ่งมา enjoy ตอนที่ได้ไป practice จริงๆก็คือหมายถึงว่าขึ้นคลินิกปีแรกๆอะยังเรียนเลคเชอร์ในห้องสี่เหลี่ยมอยู่
ขึ้นคลินิก อืม
อืม
ช่วงนั้นไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่เพราะว่าเราคาดหวังว่ามันจะชีวะมากกว่านี้
อ่า อ๋
เพราะเราชอบชีวะมากๆนึกภาพไหมฮะ
อ๋อ
อ
ตอนนั้นเกรดตกเลยนะตอนปี1
เออ
2 3เกรดตก
ก็คือเกรดไม่ดีทั้งที่
เกรดตกก็คือเท่าไหร่ 3.9
เกรด
3.99 ตกไป 0.01
ก็คือ ตกมาจากจุด01ผู้เล่นอะตกจริงๆจริงถ้าเทียบกับโปรไฟล์คนที่เป็นอาจารย์ในโรงเรียนแพทย์ในวันเนี้ยเรา
เออ
อ่าโอเคเรียนจบมาแล้วนะก็ใช้เวลาคนที่เป็นหมอนี่ต้องใช้ทุนเนาะ3
ยังด้อยกว่าเขานะ
ปีถูกไหมจริงๆอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกึ่งกึ่งเรียกไม่อยากเรียกข้อเสียดีกว่าเป็นกึ่งกึ่งข้อจำกัดของวิชาชีพที่สองวิชาชีพนี้แล้วกันนะเป็นสองวิชาชีพที่จะต้องเรียน6
อืม อืม
ปีแล้วก็ใช้ทุนประมาณสัก3 ปี
อืม
คือสิ่งที่มันยังเหมือนช่วงที่ยังเลือกตัวเองไม่ได้นะหมายถึงว่าต้องโดน fix นิดนึงอะครับ
ไม่ได้แย่มากนะจะบอกว่าช่วงใช้ทุนอ่ะ
จริงใช่เออ
มีเงินเดือนนะ
อ่าเป็นเงินเดือน
แล้วก็รับข้างนอกได้นะ
ไม่ อ่า
อ่าไม่ได้มีข้อจำกัดแบบนั้น
เออ
ไม่ได้อยากจะแชร์นิดนึงก็คือช่วงใช้ทุนนะจริงๆเป็นช่วงที่คือจริงๆเราจบใหม่อ่ะ เอาจริงไม่ได้มั่นใจในฝีมือขนาดนั้นใช่
อ่ะ skill ของเราอ่า
ช่วงที่ใช้ทุนนะเป็นช่วงที่เราแบบว่าฝึกเป็นช่วง practice เลยนะ
อันนี้เป็นด้าน positive เนาะอ่าอ่า
เอาจริงๆคนจบใหม่อยากใช้ทุน
ผมว่าควรมี
อืม
เออ
แต่ถ้ามันเลือกได้ หน่อยก็จะดีคือบางคนนะมันไกลบ้านก็คือสงสาร
อ่า
อ่
เขานะ
ใช่ใช่
มันไกลแบบฉีกแล้วบางคนเป็นผู้หญิงอะนึกภาพออกไหม
า อะไร อ่าอ่า
เออ
ไม่เคยไปเจอชีวิตคนเดียว
เราอะเห็นใจนะแต่คือคนภายนอกจะไม่เข้าใจบอกว่าคุณทุกเขาก็จะพูดว่าอุดมการณ์ทั้งหมด
อ่าอ่า อืม อืมอืม อ่า
จรรยาบรรณทั้งหมดแต่ว่าเราคิดตรงไปตรงมาคิดแบบคนด้วยกันนะไม่เอาอุดมการณ์เลยนะ
อ่า อืม อืม
ผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะเขาเข้าใจปะแล้วไปไกลพ่อแม่เราเห็นใจนะ
อืม ให้ไปอยู่คนเดียว อันนี้เป็นหนึ่งข้อจำกัดนะผมว่าเราก็ต้องยอมรับว่านี่ยังเป็นข้อจำกัดที่ยังแก้ไม่ได้หมายถึงว่าก็ยังเป็น
เออเออ
norm อยู่ของวิชาชีพนี้นะฮะที่ต้องรู้น้องๆที่จะเรียนก็ต้องรู้ว่านี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ก็ต้องแลกมาเหมือนกันจากการที่จะเป็นคุณหมอเก่งๆคนหนึ่งรายได้ครับ
อืม อืม
มันสมกับที่คุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนเนี่ยเขา
น้อยกว่าทันตะมากๆแต่ว่าที่แน่ๆคือมากกว่าสัตวะนะ
<laughs> พูดไหม <laughs> โอเค
พูดเล่นพูดเล่น
คนจบใหม่ครับเราบอกเรากำลังใช้ทุนนะจบมาใหม่ๆเลยเข้าไปใช้ทุนในโรงพยาบาลรัฐเนี่ยเรามีรายได้เท่าไหร่ครับ
พูดเป็นในรัฐก่อนแล้วกันเพราะว่าหมอนี่ยังส่วนใหญ่จะยังมักมีที่ไปอยู่ในระบบของรัฐ
อืม อ่า อ่าเหมือนกัน
ไม่เงินเดือนเบสอะมันก็จะตัดมาเนี้ย20,000
แต่มันจะมีค่าเวรไง
อ่าอ่า อ่าอ่า
อ่าใช่
แต่ว่า keyword ของอาชีพหมอที่ผมจะบอกเด็กๆเวลาผมมีโอกาสได้ไปคุยอ่ะคือ มีโอกาสรวยได้แต่ จะต้องขนานไปกับการทำงานที่หนัก
อ่า
ก็คือมันมีเหมือนการโหมเวรเยอะๆในระดับที่จะได้100,000เท่าทันตะเนี่ยมีโอกาสได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้นอนหลายวันต่อเดือน
อืม อืม โอ้
หมายถึงว่าคำว่าไม่ได้นอนคือระบบของเวรอ่ะมันมีเวรข้ามคืน
อืม
คือเวรข้ามคืนคือเขาก็เห็นใจเราก็คือนอนได้
อืม
แต่นอนได้เนี่ยคือต้องตื่นได้ทุกเมื่อ
ตัวเลขสตาร์ทเท่าไหร่ครับแบบรวมไปเสร็จเลยครับ
ผมไปใช้ทุนในจังหวัดที่ค่อนข้างจะฐานะดีไม่ได้ฐานะดีหมายว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว
อ่าอ่า
ก็คือโซนเดียวกันภาคตะวันออก
อ่า อ่า
ก็ได้ประมาณ60,000
เบ็ดเสร็จแล้วเงินเดือนบวก DF บวกทุกอย่างหมดแล้ว
เบ็ดเสร็จให้แล้วเอาเบ็ดให้แล้ว
เบ็ดละ60,000ซึ่งอันนี้ถือว่า
อันนี้คือเวรแล้ว
เบ็ดให้แต่ว่ามีนอนเวรนอนเยอะนะไม่เวรนอนผู้เวรข้ามคืนเยอะนะ
อ่าอ่าแตกต่าง
แพทย์อะพูดตรงๆคือมันหลากหลายมากถ้าไปสายความงามไปเลยเท่าที่เข้าใจคือมันมากกว่านั้นเยอะๆเลย
ก็หลักแสนอ่ะอาจจะเป็นหลักแสนไปเลย
ม่อนอาจจะรู้มากกว่านี้แต่ว่าผมพูดในมุมตัวเองแล้วกันเพิ่งก็คิดว่าคนส่วนใหญ่อาจจะยังมาอยู่ในมุมนี้อยู่ในช่วงแรกเว้นแต่ฉีกไป
อาจจะเป็นหลักแสน อ่า อืมอืมอืม ก็คิดว่าประมาณสัก60,000
คิดว่าไม่น่าถึงแสน
อ่าอ่าครับ
อาจจะแตะได้แต่ว่าอาจจะเหนื่อยพอสมควร
อืมอืมอันนี้คือคนที่เพิ่งจบใหม่แล้วก็ทำงาน
อ่า เพิ่งจบใหม่
ราชการต่อยอดไปกว่านั้น
อืม
แพทย์เราสามารถมีรายได้ยังไงได้บ้างครับ
เหมือนกันก็คือว่ายิ่งถ้าเรา up level อ่ะเช่นไปต่อเฉพาะทางเฉพาะทางต่อยอดมันก็เดินมัน
อืม อืม
up ตามเลเวลอยู่แล้ว
อืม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 
ถ้าจะเปรียบเทียบเป็นรายชั่วโมงก็เช่นอ่ะสมมุติว่าชั่วโมงหนึ่ง x ได้ x บาท
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณมีเฉพาะทางมันก็จะ x บวกบวกบวกเท่านี้
อืม
เลขมันจะสมมติ400เป็น 500 500เป็น 600เป็น 1,000อะไรแบบเนี้ย
อืมอืม อืมอืมทันตแพทย์เขาบอกเขาหาได้นะครับวันหนึ่งเนี่ย20,000ของแพทย์เนี่ยเรามีสายวิชาที่เราสามารถหาต่อวันเนี่ยเวรต่อวันเนี่ยมีโอกาสไหมฮะ
เออ ตัวก่อนว่าตัวเองเป็นอายุรกรรมก็คือจะไม่ได้ดีลกับอะไรที่มันผ่าตัดเท่าไหร่
อืม อืมอืม
เอาไม่ได้ดีลเลยแล้วกันอาจจะมีหัตถการเล็กน้อย
อืม อืม
เดาเอาอ่ะคือพอเป็นคนที่โง่กว้างมากนะก็คือรู้แค่โลกของตัวเอง
เออ
อ่า
เลยเดาว่าหมอที่เป็น สายผ่าตัดอาจจะน่าจะพอได้น่าจะเพราะมันน่าจะคิดเองว่าเนื้องานมันคล้ายกันอ่ะ
อ่า
น่าจะคล้ายกันแต่ว่าถ้าเป็นสายอย่างไม่ผ่าตัดเลยเนี่ยไปถึงจุดนั้นอ่ะไม่น่าจะยาก
มันเป็นสายงานที่ผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่มีใครข้อพูดผมว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับแพทย์ได้เงินเท่าไหร่เนี่ย
อ่ะ
เจอน้อยนะเพราะว่าเป็นน่าจะเป็นสายงานศักดิ์สิทธิ์อะ
มีแต่มันโอเวอร์ไม่รู้ดิเท่าที่เคยดูใน YouTube อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ถ้าคนที่มันไม่ได้อยู่ในสายอาชีพเราจริงๆอ่ะ
มันจะโอเวอร์ไป เออเออเออ
ก็จะมองจากข้างนอกมา
มันชอบเวอร์นะจริงๆเออ
เออเออเอออันนี้เราให้ดู fact นะผมว่าคนได้ยิน60,000ตอนเนี้ยผมว่าไป
เออ
ผมไม่รู้เดี๋ยวนี้เขาเอ็นทรานยังไงนะครับเขาฉีกใบจริงเยอะเหมือนกันนะเพราะว่า60,000เขายังตกใจเหมือนกันนะเขาไปไกลได้หมอธนาคิดว่าสมมติประสบการณ์สัก5 ปีสามารถหาเงินได้เมื่อกี้หมอหมีเขาแชร์ลึกมากเลยนะคิดว่าผ่านไปสัก 5 ปีเนี่ยเขาเริ่มหาเงินได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ
เออ
range ก็ได้เป็น range
คือมันขึ้นว่าไปสายไหนจริงๆอ่ะ
อืม
คือเรามองว่าสายกาความงามทั้งหมดอ่ะมันจะคิดไม่เหมือนกันเพราะมันมี
อ่า
business มาเกี่ยวมากๆเลยแล้วเขามีโมเดลการให้ค่าตอบแทนไม่เหมือนกันม่อนน่าจะรู้เยอะกว่าอันนี้พูดสาย
ที่แชร์ อ่า
ม่อน
สมมติแชร์เรื่องความงามหมอความงามเนี่ยก็ยังเป็นอาชีพที่ผมว่ารายได้เยอะผมว่ารายได้ไม่ได้น้อยหน้าทันตแพทย์นะเท่าที่ผมรู้มานะครับก็หลักการจ่ายก็จะจ่ายได้สองสามแบบแบบแรกก็เป็นการเหมาวันเลยนะครับแล้วก็เหมาชั่วโมงไปแล้วก็เท่าไหร่ก็ว่ากันแบบที่สองก็เป็นแบบจ่ายเป็นชั่วโมงจะมา 3 4 5 ชั่วโมง7
แชร์ก่อน เออ อืม อืม
8 9 ชั่วโมงแล้วก็คูณเป็นชั่วโมงไปที่เป็น fix แล้วบวกเป็นค่าหัตถการฉีดนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ตกลงกันแต่ละคลินิกคนที่เป็นแพทย์เนี่ยเป็นหมออายุรกรรมธรรมดาอย่างเดียวใช่ไหมจริงๆมันมีหลากหลายการทำงานเหมือนกันอันนี้ผมพูดในสายความงามที่พอมีความรู้บ้างนิดหน่อยเนี่ยก็คิดว่า
อืม อืม ไม่นิดหน่อยแล้วไม่ต้องถ่อมตัวพูดไปเลย
จะไปถึงตัวเลขนั้นเนี่ยผมว่ายังมีความเป็นไปได้แล้วกันประสบการณ์ในการทำงานมาถึงสัก10 ปีเนี่ยคิดว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะแบ่งเป็นสองขาตอนนี้ธนาทำอยู่อาจจะเป็นเรื่องอาจารย์เนาะโตขึ้นมาเป็นอาจารย์
อืมอืม
นะครับ ผมว่าอาจารย์นี่ละเอียดอ่อนนะบอกเป็น range ช่วงกว้างก็ได้ว่าสมมติเราบอกว่าฉันอยากเป็นอาจารย์ในสายการแพทย์นะครับขาที่สองก็คือไปทำเกี่ยวกับเรื่องเป็นสาย
อืม อืมอืม
business แล้วหมายถึงว่าไปอยู่ตามเอกชนแล้วไม่ได้พูดถึงรัฐบาล
อืม
range ประมาณเท่าไหร่ฮะธนาลองเล่าเพิ่มเติมหน่อย
ผมอยู่ในภาครัฐอ่ะ
อืม
มันก็เงินเดือนก็จะคล้ายๆกับภาครัฐที่อื่นๆเลยอ่ะมันก็จะ40,000
อืม
50,000อะไรอย่างเงี้ยตั้งต้น
อืมเท่าเด็กจบใหม่
ประมาณนั้นนะ
ยังเท่าเด็กจบใหม่อยู่
ทางที่วุฒิปอเอกแล้วด้วยนะ
อ่าจบเป็นด็อกเตอร์แล้วอ่า
ผมเห็นบางแต่จุฬานี่คือดีแล้ว
อืมอืม
นะแต่ว่าผมเห็นบางที่ที่มันอยู่ใน Facebook โอ้โหน่าสงสารมากประกาศรับแล้วต้องการ requirement แบบเหมือนเทพเจ้าเลยแต่ให้เขา20,000 30,000อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแปลว่าอาจารย์ก็ค่าตอบแทนไม่สูงอ่ะถูกไหมครับ
เออ ไม่สูงเลยแต่ว่าเอกชนน่ะแต่มันก็ขึ้นกับสาขาที่จบอีกแต่ถ้าให้คูณไปอ่ะส่วนใหญ่มันก็จะคูณประมาณ2
อืม
ถึง 3เท่าอ่ะอยู่แล้ว
จากจบใหม่
ถ้าเทียบกับคนที่อยู่ในภาครัฐอ่ะนึกภาพไหม
อ๋อโอเค
อาจจะมากกว่าสามด้วยซ้ำ
สมมุติภาครัฐหาได้ 60,000เอกชนก็อาจจะได้180,000อันนี้ผมคิดเป็นตัวเลขยาวๆอ่ะ
ผมว่าเอกชนแสนกว่าถึง300,000 400,000มันเป็นเรื่องปกติ
อ่าสำหรับคนจบประกอบสำหรับคนเป็นคุณหมอ
เป็นเรื่องความคิดผมนะ แต่ถ้าเกิดผิดก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเราไม่ได้โลกของเราไม่ได้อยู่ในโลกตรงนั้นแต่ว่ามองเท่าที่ทราบเท่าที่ทราบ
อ่า อ่าสำหรับคนเป็นคุณหมอ อ่า อ่า เท่าที่รู้มาดีกว่า
เท่าที่รู้มา
อ่าอ่าอ่า
มันก็เป็นหลายเป็นที่มาเหมือนกันนะพอมันเขาเรียกว่ามันฟ้ากับเหวแบบเนี้ยมันทำให้หลายคนที่อยู่ในส่วนภาครัฐอะ burnout นะจริงๆตัวเองก็ยังเคยเป็น
อืม
เออเออ
เพราะว่าค่าตอบแทนมันน้อยกว่าเอกชนเยอะมากๆอ่า
มัน แตกต่างมากมันแตกต่างมาก
สามเท่าอ่าอ่าแล้วอะไรคือ
ใช่
drive อะหรืออะไรคือ benefit ของการเป็นอาจารย์นะครับ
อ่ะแต่มันมีใน benefit อื่นไง
อืม
อ่ะคือการเป็นอาจารย์มันรู้มีถ้าจะพูดแบบนักธุรกิจคือมันจะได้ connection ในอนาคตเยอะแต่เราคงไม่ควรมองแบบนั้นเนาะแต่ว่าหนึ่งคือ
อ่า อ่าอ่า
value ของงานมันมีอยู่แล้วล่ะมันมีทุกงานแหละแต่งานนี้มันก็มี
อืม
value ในแบบของมันเนื้อผ้าออกมาก็เติมเต็มชีวิตได้
อืม อ่า
ทำงานที่รักหรือว่ามันมี
อ่า
benefit อื่นๆเช่นการสิทธิการรักษาพยาบาลหรือว่าบางคนเขาก็ไปสายเป็นวิทยากรเป็น
อืม
consultant มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้
อ่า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 
คือจะบอกว่าไอ้เลขที่ดูน้อยๆอ่ะมันจะมีบางอย่าง add เข้ามาได้
อืม
คนที่เขายังอยู่ได้นะปัจจุบันเนี่ยมันก็มีสองแบบคืออยู่ด้วยใจรักจริงๆซึ่งงั้น admire เขามากนะ
อืมอืม
ก็ต้องเวลาเราเห็นใครที่เป็นแบบนั้นน่ะเราเข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าเรานับถือเขานะ
อืม
กับอีกแบบหนึ่งก็คือก็อาจจะแบบก็คืออุดมการณ์นั่นแหละแต่ว่าอาจจะพอหาอย่างอื่นมาเติมเพื่อให้อยู่รอดได้
อืม จากมุมมองคนนอกเนี่ยผมว่าแพทย์เนี่ยเป็นวิชาชีพที่เขาเรียกว่าปั๊มเงินได้หลายช่วงทันตะเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
หลายทางดีกว่าหลายทางด้วยหลายทาง
หลายทางหลายช่วง คือทันตะเนี่ยคือสมมุติ3-4
อ่า
ทุ่มเนี่ยเขาหางานยากกันนะ
อ่าใช่
อืมใช่
แต่กับการหมอเนี่ยทั้งวันทั้งคืนนะผมเคยเจอหมอที่แบบทำงานแบบเหมือนทุกวันนึงมีสี่ร่างอ่ะคือเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาชีพที่เป็นหมอเนี่ยเขาหางานได้หลากหลายมากเขาจะไปลง
อ่า
night ลงฉุกเฉินบางที่เขาวิ่งกลับมาทำ
อ่า
skin เขาไปอยู่เป็นอายุรกรรมบางที่คือผม
อืม
ไอ้พูดชื่อเลยก็ได้
ว่า <laughs>
ถ้าขนาดนี้
ไม่กำลังจะสื่อว่าผมว่ามัน flexible มากสำหรับคนที่มีแนวคิดที่อยากจะหารายได้ในช่วงเวลาที่ยังอายุน้อยเยอะๆอ่ะผมว่าก็อาจจะเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งแล้วกันคือค่อนข้างอิสระในการบริหารจัดการเวลาจริงๆแล้วการเป็นแพทย์เนี่ยผมว่าก็อาจจะถูกอย่างที่คุณพ่อคุณแม่
อ่า
เขาเคยพูดนะผมว่าก็คือหนึ่งมั่นคงแน่มี
อ่า
อืม
เกียรติแน่แล้วก็มีรายได้ที่เลี้ยงดูครอบครัวได้แน่ๆขยันมากได้มากแน่แล้วก็มีข้อเสียไหมครับจากที่เท่าที่ธนามีประสบการณ์มา10 ปีในวิชาชีพทางการแพทย์เนี่ย
มันเหนื่อยไงเอาเหนื่อยนี่คือตรงไปตรงมาเลยแล้วทำงานผิด
เหนื่อยคือหมายถึงว่า
คืองานมันเยอะคือ
อืม
ถ้าเงินมัน ค่าตอบแทนเยอะมันก็จะผูกมากับชั่วโมงงานที่เยอะ
อ่า
มันเป็น active income ล้วนๆนะมันไม่มี passive income เว้นแต่ไม่นับว่าไปทำธุรกิจเสริมนะแต่
อืม
อ่า
ว่ามันเป็น active income ก็ หลักๆคือเหนื่อยอย่างอื่นก็ตรงตามที่หมอม่อนว่านั่นแหละมันก็ถ้าเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการได้รับเกียรติจากคนอื่นในการเติมเต็มชีวิตมันก็ได้
อืม
แต่ตัวเองไม่ค่อยไม่เฉยๆกับเรื่องนี้นะพอรู้สึกว่าคิดอย่างนี้มากเนี่ยเดี๋ยวพอเจอคนที่ไม่ให้เกียรติเรามันจะเป็นทุกข์
อืมอืมอืม อ่า
ผมคิดอย่างนี้นะเราต้อง
คำคมนะครับ
คมคาย
เออ
เดี๋ยวขอ
จริง
เออ
วันนี้อยากแตะเรื่อง work life balance นิดนึงนะสำหรับคนที่เพิ่งจบมาใหม่ๆสำหรับวิชาชีพแพทย์ผมเคยได้ยินมาไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนกำลังจะบอกว่าในแพทย์ตอนนี้ค่อนข้างขาดแคลนแล้วกันยิ่งเรากำลังพูดถึงต่างจังหวัดไกลๆเนี่ย
เออ อืม อืมอืม
มีปริมาณแพทย์ไม่พอกับปริมาณคนไข้ผมเคยรู้มาว่าแพทย์ใน
อืม
บางชุมชนหรือในบางจังหวัดเนี่ย
อืม
แพทย์หนึ่งคนเนี่ยต้องดูแลคนไข้วันหนึ่งเนี่ยหลักร้อยคนเลยจริงไหมฮะ
อืม จริง
โอ้
ก็มันจริงอยู่แล้วอะแล้วก็เห็นใจด้วยอะคือเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วอะ
อืม อืม
เออใน3 ชั่วโมงต้องตรวจทั้งสิ้น120คนแบบเนี้ย
โหแล้วคนไข้จะได้รับการดูแลที่
แล้วในมุมมองคนที่เข้ามาทำไมคุณให้เวลาฉันน้อยจังโอ้โห
อ่าอ่าอ่า
คือเข้าใจป่ะแต่ทุกคนมองในมุมของตัวเองอะเราเข้าใจไง
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็อยากจะให้มันเปลี่ยนจริงๆแต่ว่ามันเปลี่ยนไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนได้ไหมแต่ถามว่าถ้าตอบแค่ว่าจริงไม่จริงจริง
อืม อืม
แล้วถามว่าได้คุณภาพไหมตอบตัวเองแล้วกัน
ว่าจริงๆมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเนาะประเทศไทยมันเหลื่อมล้ำจริงๆก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งไหมปริมาณของคนไข้ที่มารอการรักษาที่มันเป็นเขาเรียกว่าสวัสดิการเนี่ย
อืมอืม
ของรัฐเนี่ยมันเยอะกว่า ปริมาณแรงของคุณหมอจริงๆแพทย์เป็นวิชาชีพที่ผมว่าได้รับการยกย่องนับถือจริงๆแต่คนส่วนใหญ่ผมว่าจะพูดถึงด้านลบในวิชาชีพแพทย์อะน้อยเกินไป
อ่า
อืมอืม
อ่า
ผมว่าคนยังกลัวที่จะพูดเกินไปเพราะว่ากลัวกระแสดราม่าแต่ผมว่าทั้งหมดที่เราคุยมันเป็นเรียกว่าเป็นช่องใช้วิจารณญาณในการชมแต่ว่าเป็นเรื่องจริงจากประสบการณ์ที่เราผ่านกันมาดีกว่าเพื่อจะได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกที่มันมีแต่ขาวอย่างเดียวอะยกเว้นวิชาชีพทันตะ
อืม อืมอืม อืมอืม
วิชาชีพเขาเหมือนมันแบกรับความ
เสียสละไหมมันมีคำว่าเสียสละอยู่นะ
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
มันแบกรับความคาดหวังไหมเหมือน
ความเป็นความตายไหม
ทำดีก็เท่าทุนประมาณนี้ไหม
ไม่แย่ขนาดนั้นทำดีก็มีคนที่
เออ ก็เห็นอยู่
เติมพลังให้เราเหมือนกันไม่ใช่ทุกคนแต่บอกว่าชีวิตเราก็เหมือนกับทุกอาชีพอะเจอทั้งคนแปลกคนปกติแบบดีแบบไม่ดี
อ่า โอเค อืม อืมอืม
ก็มันขึ้นกับจะมองไงแต่ว่าผมว่าทุกวันนี้สื่อมันมองแค่ เคสที่มีปัญหา
อ่า
แต่จริงๆอ่ะเคสที่เติมพลังมีเยอะนะ
โอ้
มีเยอะแต่ว่าไอ้อย่างนั้นขายสื่อขายไม่ออก
โอเค
ก็เลยคิดว่าแบกความคาดหวังไหมคำถามคือใช่
อืม
บางทีเรายังหวังเองเลยนึกภาพว่ารักษาไม่หายเราเครียดมีนะ
อ๋อ อ่า
แต่ว่าถามว่าแบกแล้วทำดีเสมอตัวเสมอไปไหมไม่ได้จำเป็นมีทำดีแล้วรู้สึกว่าชื่นใจก็มี
อืม อ่า
แต่ทำไม่ดีแล้วแย่
ก็มี
ขึ้นกับดวงบางคน มันซวยจริงๆอ่ะบางคนมันเอาเรื่องอ่ะเข้าใจป่ะ
อ่า
ทั้งที่บางทีอ่ะบางโรคก็นอนอยู่ที่บ้านก็ตายเหมือนกันแค่บังเอิญเปลี่ยนที่ตายมา
โอเค
คือหมายถึงถ้าโรคที่มันรุนแรงมากๆหรือว่าด้วยวัยที่มันสู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่แต่ว่าไปเจอคนที่เอาเรื่องอ่ะก็ยุ่งมา
เข้าใจ
อาชีพแพทย์เป็นวิชาชีพที่เขาเรียกว่า มีเป็นวิชาชีพที่มีความรับผิดชอบสูงนะเพราะว่าเขากำลังรับผิดชอบชีวิตคนน่ะมันคือชีวิตอะแต่กับการของผมก็เหมือนกันผมต้องรับผิดชอบชีวิตสัตว์เนาะ
อืม อืม
แต่ว่าก็แน่นอนก็จะมีความกดดันแบบหนึ่งนะ
อืม
ของหมอหมีก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตเป็นหลักอะของ
อืม
อ่า
หมีก็จะรับผิดชอบอีกแบบหนึ่ง
อืม
ซึ่งผมว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่มันแตกต่างกันในแต่ละวิชาชีพซึ่ง
อืม
ผมว่าอันดับแรกต้องตอบตัวเองได้ก่อนว่าเราแบกรับความรับผิดชอบประเภทไหนแล้วรู้สึกว่าตัวเองกำลังพอดีอะ
อืม
บางคนเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบช่วยเหลือชีวิต
อืมอืม
ชอบ คือเกี่ยวกับแบบโอ้โหช่วยชีวิตรักษาอยากเป็นที่พึ่งให้คนอื่นอยากจะช่วยเหลือผมว่า
อืม
character แบบนี้การอยู่ในวิชาชีพแพทย์ผมว่ามีความสุขนะ
อืม
เพราะว่ามันได้ทำสิ่งนี้ทุกวันจริงๆหรือบางคนบอกว่าฉันอยากมี
อืม
work life balance ที่ดีอยากเป็นคุณหมอเหมือนกันช่วยแต่ช่วยแบบนึงอาจจะช่วยแบบคุณภาพชีวิตแทน ผมว่าการเป็นทันตแพทย์ก็จะตอบโจทย์สิ่งนั้น แต่สำหรับบางคนที่บอกว่าโอ้โหฉันรักสัตว์มากๆโคตรอินเลยแล้วก็ฉันอยากช่วยชีวิตสัตว์เลี้ยง
อืม
การเป็นสัตวแพทย์ก็จะ healing เขานะก็จะตอบโจทย์เขาแต่ละคนมีฐานของการอยากได้เงินที่เมื่อกี้เรา discuss กันเรื่องจุดแบบเขาเรียกว่ามันจะมีจุดสมดุลอยู่ว่าสมมติเราได้เงินประมาณเนี้ย เรารู้สึกว่าที่เหลือมันเป็นเรื่องอื่นละมันเป็นเรื่องว่าเราทำ ทุกวันแล้วเราตอบ goal ในชีวิตอะไรบ้าง
อืม
เงินเดือนเขาประมาณเนี้ยเขาอยู่ได้แล้วก็อยู่ได้แบบไม่ได้เดือดร้อนแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ไปเที่ยวต่างประเทศได้ปีนึงครั้งสองครั้งแล้วก็
อืม อืม
กินของที่อยากจะกินได้ผมว่าเขาอาจจะโอเคที่เหลือแล้วว่ามันคือการใช้ชีวิตทุกๆวันน่ะอย่างมีคุณค่านะผมว่านี่สำคัญนะครับ
อืม
ผมขายมาก
คมมาก
ไม่มีอะไรจะปิดดีไปกว่านี้แล้วนะครับจริงๆ
ปิดดีมากๆคงจะต่อไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจบสวยมาก
ปิดได้ดีมาก